ทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Good My Store สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะ วันนี้มีหัวข้อคอนเทนต์อีกข้อหนึ่งที่อยากที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ติดกิฟน้องหนูน้อยนะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งแคมเปอร์ไฟสมัครเว็บเดทหรือว่าจะให้เป็นโค้ชนะคะปรึกษาทางการโทรนะคะ ก็ add ไลน์ดีพิมพ์จ้าสี่สิบมาได้ วันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะคะเจ็ดข้อทำออรัลจุดๆๆยังไงให้ปลอดภัยนะคะทำไมพิมพ์ถึงเอาคอนเทนต์นี้มาพูดนะ มันทำให้พิมพ์นึกถึงเคสหนึ่งนะคะ ที่ ผู้ชายเขา complain ผู้หญิงมา ว่าผู้หญิงน่ะ จะ เรียกว่าอะไรนะ เหมือนคุยกับผู้ชายก่อนที่ผู้ชายจะมากับฝรั่งคนเนี้ย คุยกันก่อนที่จะมา ว่าตัวเองจะทำนู้นทำนี้แล้วบังเอิญว่าตอนผู้ชายมา และผู้หญิงไม่ได้ทำแบบที่เขาพูด และหนึ่งในนั้นก็คือการทำออรัลนะคะการทำออรัลออรัลเรื่องบนเตียงนะคะ เขาก็ complain ผู้หญิงว่าผู้หญิงอ่ะไม่ได้ทำแบบที่พูดนะคะ โดยเขาต้องการให้ผู้หญิงนะใช้ปากนะคะแต่ผู้หญิงนั้นใช้มือนะคะวันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังในกรณีนี้นะคะว่า ในตะวันตกนะหรือว่า ทัศนคติเรื่องบนเตียงของผู้ชายนะ การได้รับออรัลเนี่ยการเป็นผู้รับนะนะคะ มันเป็น dream มันเป็นความฝันในผู้ชายในหลายคน ผู้ชายในหลายคนนะคะ คาดหวังแล้วก็หวังเลยล่ะว่า ครั้งหนึ่งนะใน relationship นะผู้ชายต้องการที่จะเป็นผู้รับนะคะต้องการที่จะเป็นผู้รับแล้วก็ คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะ ดังนั้นนะคะการที่จะเพิ่มสีสันให้กับ relationship หรือเนี่ยอันนี้ มันจึงเป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งใน choice นะคะแต่ผู้หญิงในหลายคนไม่ต้องการเป็นผู้ทำ เพราะในหลายคนนั้นรู้สึกแบบว่าไม่โอเคไม่โอเคกับสิ่งสิ่งที่จะทำให้กับเขานะวันนี้พิมพ์ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า เราจะทำยังไงนะคะให้มันรู้สึกว่า ปลอดภัยเพราะพิมพ์บอกก่อนนะคะว่าแม้การทำออรัล จะไม่ใช่จะไม่มีความเสี่ยงเหมือนกับการที่ ทำแบบอื่นนะแต่ว่า อันเนี้ยมันก็มีความเสี่ยงกับการที่จะติดโรคนะคะติดโรคเพศอ่าติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า เอช ไอ วี พวก เอส ที ไอ พวกนี้นะคะพวกนี้ อันนี้เป็นอ่าหนึ่งใน topic ที่พิมพ์เขียนในหนังสือเล่มที่สองนะคะในเรื่องเกี่ยวกับอ่าเรื่องบนเตียงนะคะว่าเราจะทำยังไงเพื่อลดความเสี่ยงในการทำออรัลนะคะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าก่อนอื่นนะคะผู้ชาย request คุณมานะสิ่งที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนก็คือแนวความคิดนะแนวความคิดข้อแรกเลยนะคะที่มันจะไม่เสี่ยงเลยก็คือเราไม่ทำ <laughs> เราไม่ทำเราปฏิเสธที่จะไม่ทำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่า เนื่องจากว่ามันเป็น dream ของผู้ชายเลยล่ะที่เขาคาดหวังว่าภรรยาหรือว่าแฟนเขาจะทำนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือ หลีกเลี่ยงการทำถ้าผู้ชายของคุณนั้นมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีโรคติดต่อ คุณก็ต้องพาเขาไปตรวจ พาเขาไปตรวจนะคะ เพราะบางโรคนะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ว่าบางโรคมันใช้ระยะเวลาในการเพาะเชื้อนะคะเพาะเชื้อหากเขาได้รับมาในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ในระยะเวลาแค่อาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์เนี่ยมันตรวจเจอไหมตรวจไม่เจอนะคะมันอาจจะตรวจไม่เจอบางโรคนะดังนั้นนะเราก็จำเป็นที่ต้องให้เขาตรวจนะคะต้องให้เขาตรวจก่อนที่คุณตัดสินใจที่ทำออรัลให้กับเขานะคะ ข้อที่สามนะคะหลีกเลี่ยงหากกรณีที่คุณนะ ไม่ว่าจะเขาหรือว่าเรานะนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรานะคะผู้ทำให้นะคะผู้ทำ ผู้หญิงนะคะเป็นคนทำแล้วก็คือหากกรณีคุณมี อาการเจ็บคอไม่สบายนะคะเจ็บคอไม่สบายเนี่ยโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับเชื้อเต็มๆคือมันมีมากนะคะเพราะอะไรเพราะว่าก็คือเหมือนคุณต้องสัมผัสโดยตรงนะคะคุณสัมผัสโดยตรงดังนั้นเชื้อโรคมันจะเข้าสู่ตัวคุณได้เร็วมากขึ้นหากกรณีที่คุณนั้นไม่สบายคุณมีอาการเจ็บคอนะคะเจ็บในลำคอในพวกนี้นะคะเหมือนกับอาการ อักเสบในลำคอนะอันนี้ก็คือเราไม่ทำนะคะคุณต้องปฏิเสธไม่ทำนะนะคะข้อต่อมานะคะ กรณีที่นอกจากในหลายคนนะ ในหลายคนยังไม่รู้ว่าการทำออรัลนะนอกจากผู้ชายเนี่ยจะเป็นผู้รับผู้หญิงเป็นคนทำ มันจะมีกรณีที่ผู้ชายก็ทำให้กับผู้หญิงนะคะผู้ชายทำให้กับผู้หญิงซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์เมื่อวานนะนะคะว่าหากผู้ชายนะคะเขาใช้ลิ้นกับคุณนะนะคะมันไม่ได้หมายความว่าเขา คนนั้นคนนั้นเขาคอมเมนต์ว่ายังไงนะน่าสนใจมากนะพิมพ์เพิ่งเห็นเป็นคอมเมนต์แรกของเมื่อวานนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นะคะ กรณีเนี้ยนะมันมันอาจจะมีคุณอาจจะเห็นนะคะอาจจะเห็นมากขึ้นนะ นะคะเขาบอกว่าเมืองไทยผู้หญิงไทยอาจจะไม่ค่อยชินกับการที่ผู้ชายใช้ลิ้นนะแต่ในตะวันตกนะนะคะผู้ชายส่วนมากเขาจะใช้ลิ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็น dream ของผู้ชายที่เขาจะเป็นผู้รับ นะคะก็คือเหมือนเป็นผู้ receive นะคะคุณเป็นอ่า giver เขาเป็น receiver แต่ในขณะเดียวกันนะคะผู้ชายในหลายคนเขาก็โอเคที่จะทำให้กับผู้หญิงโดยการใช้ลิ้นนะนะคะเขาก็บอกว่าเมืองไทยสาวไทยจะไม่เคยชินในการใช้ลิ้นของผู้ชายแล้วคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่แปลกแต่โดยปกติแล้วมันไม่แปลกหากกรณีที่ผู้หญิงทำให้กับผู้ชายผู้ชายก็มีโอกาสที่จะทำให้กับผู้หญิงได้เช่นกันหากกรณีที่แบบว่า คุณมีประจำเดือนนะคะ ไม่ควรที่จะให้ผู้ชายทำนะคะหรือแม้ว่าระยะเวลาของการเขาเรียกว่าอะไรนะ มันใกล้จะหมดประจำเดือนนะคะหรือว่าประจำเดือนมากระปิดกระปอยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่สมควรที่จะให้เขาทำนะคะเพราะอย่างที่บอกว่า ผู้รับนะคะจะไม่ได้คอนแทคความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนผู้ทำนะคะผู้ทำนั้นจะมีโอกาสเสี่ยงมากนะคะ นอกจากนี้ข้อที่ห้านะคะก็คือการทำนะบางครั้งมันจะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งนะเขาสำเร็จความใคร่ได้ นะคะซึ่งนั่นหมายความว่าผู้ชายนั้นสามารถที่จะสำเร็จความใคร่แล้วสำเร็จความใคร่นั้นมันก็คือคุณก็จะต้องบางครั้งมันอาจจะเข้าเข้ามาปากคุณอะไรต่างดังนั้นเวลาที่ทำมันก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยเราทำจนไม่เขาไม่สำเร็จหรือว่าอะไรพวกนี้นะเพราะมันโอกาสที่ค่ะกรณีที่อสุจิมันเข้าปากของคุณเนี่ยแล้วคุณมีแผลหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงแล้วนอกจากนี้นะกรณีที่มันพุ่งเข้าตานี่ก็อันตรายนะคะมันก็อันตรายเหมือนกัน ข้อที่หกนะคะก็คือ หลีกเลี่ยง หากกรณีที่ มีแผลในปาก ผู้ทำนะนะคะ ทำไมเราถึงจะมีแผลในปากเวลาที่เราแปรงฟันแรงๆนะคะเราแปรงฟันแรงๆโอกาสที่อ่า อ่าแปรงสีฟันมันจะกระแทกเหงือกนะคะกระแทกเหงือกมันทำให้เรานั้นมีอ่ามีแผลมีอะไรในปากเรานี่เราก็จะต้องไม่ทำนะคะเราก็จะต้องไม่ทำแล้วนอกจากนี้นะบางครั้งนะผู้ชายมันฝังมุก คุณจะเห็นนะคะว่าผู้ชายก็ฝังมุกที่ปาก ลิ้นพวกนี้นะคะ ในที่ปากที่ลิ้นแล้วก็ในทางใน อวัยวะนะคะหากกรณีที่เขาฝังแล้วมันเหมือนกับว่ามันยังไม่ฮิวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันไม่ได้แห้งหรือว่ามันไม่ได้ อ่า ไม่ได้แบบหายนะคะอันนี้ก็คือห้ามห้ามทำนะคะเพราะโอกาสที่คือ คนที่ถูกทำน่ะ มันจะไม่เสี่ยงเท่าคนทำคุณจำไว้นะคะว่าคนทำน่ะมันมีความเสี่ยงเราก็เสี่ยงมากๆนะคะที่จะติดติดโรคนะคะข้อที่เจ็ดนะคะการที่จะหลบเลี่ยงเลยก็คือการใช้ถุงยางในหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยหาผู้ชายใส่ถุงแล้วมันจะทำออรัลได้ไหมมันทำได้ ถามว่ารู้ได้ยังไงก็คุณ Google มันมีนะคะในหมอนี่ในในเว็บไซต์ต่างๆนี่เขาก็ลงไว้หมดนะคะว่ามันทำได้ มันทำได้ค่ะกรณีที่ผู้ชายเขาใส่ถุงก็สามารถที่จะทำได้แต่สิ่งหลักๆสำคัญก็คือว่าต้องระวังฟันตัวเองนะคะที่จะไป ที่จะไปสัมผัสมากจนมันขาดนะคะดังนั้นนะนะคะก็คือต้องระวังปากลิ้นของคุณเออ ไอไอฟันของคุณเนี่ยนะคะจะต้องไม่ให้มันสัมผัสผิวของ ถุงยางอนามัยจนมันขาดนั่นมันถึงจะไม่มีความเสี่ยง ดังนั้นนะนะคะหากผู้ชาย request มาถุงยางแค่นั้นนะคะถุงยางอนามัยแค่นั้นที่ถึงจะปกป้องคุณได้นะคะแม้ว่ามันจะการทำออรัลจะไม่ใช่เป็น เขาบอกว่าจะไม่ใช่เป็นกิจกรรมทางเพศ ที่ เสี่ยงเท่ากับการมีเพศสัมพันธ์ปกติ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน ผู้รับนะคะ อาจจะไม่เสี่ยงมากเท่ากับผู้ทำนะคะ คุณจำไว้นะคะว่าผู้ทำมีโอกาสเสี่ยงแล้วก็เสี่ยงมากๆนะคะ วันนี้นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังนะ มันเป็น dream ของผู้ชายในหลายคนเลยล่ะนะคะ dream ของผู้ชายในหลายคน แต่ ครั้งแรก request หากรณีที่ขึ้นเตียงของเขาครั้งแรกนะคะ ในหลายคนเขาก็ไม่ expect หรอกนะคะ แต่พอมีความสัมพันธ์หรือว่า relationship กันไปในระยะเวลาหนึ่งนะคะเขาอาจจะ expect นะนะคะอาจจะ expect แต่พิมพ์จะบอกนะคะว่าเท่าที่ไปอ่านงานวิจัยในหลายเขาที่เขาเขียนนะในเว็บไซต์หมอนะนะคะหากกรณีที่ผู้หญิงนะคะที่จะทำให้ผู้หญิงนั้น อ่าเรียกว่าอะไรนะ ลดความเครียดหรือว่าอะไรต่างๆนะที่จะทำให้ผู้หญิงพร้อมสำหรับเรื่องบนเตียง การที่ผู้ชายใช้ลิ้นเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะช่วยได้นะคะโอเคนะคะวันนี้ก็มาเจอกันนะคะจ้าคุณออนนะคะค่ะคุณฝนนะคะค่ะคุณอาภารดา คือแต่ละคนนะพิมพ์จะบอกนะคะว่าแต่ละคนมันมีกลิ่นของตัวเองอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็ก็ต้องดูเอานะคะต้องดูเอาในหลายคนที่ผู้หญิงในหลายคนที่ไม่ชอบให้ผู้ชายใช้ลิ้นด้วยในบางคนไม่มั่นใจในตัวในกลิ่นของตัวเองหรือว่าบางคนไม่ชอบทำให้ผู้ชายเพราะไม่มั่นใจในกลิ่นหรือว่าอะไรต่างๆอันนี้มันก็ต้องคุยกันนะคะมันต้องคุยนะคะ จ้าคุณฝนหัวข้อเขย่านะคะค่ะคุณแบมนะคะ <laughs> มันเป็นความรู้ใหม่พิมพ์นึกออกว่า ผู้หญิงคนนั้นเขาไปขึ้นเตียงกับฝรั่งแล้วฝรั่งเขา complain เรื่องเนี้ยนะคะพิมพ์ก็เลยหยิบมามาเป็นประเด็นในการพูดคุยวันนี้นะคะให้เพื่อนๆได้ได้รู้เป็นไอเดียนะคะว่าผู้ชายส่วนมากเขาคาดหวังนะคะเขาคาดหวังมันเป็น dream ของเขาเลยนะมันเป็นความฝันของเขานะคะเขาเรียกว่า จ้ามาไม่ทันไม่ไปมาไม่ทันค่ะคุณออนอุมาดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะว่าเนี่ยเนี่ยก็คือที่ที่มันจะช่วยให้เราเรารู้นะคะเรารู้แล้วเราก็ปลอดภัยอันนี้คือสำคัญมากๆเลยจ้าคุณแขกนะคะที่เรานั้นจะต้องปลอดภัย เอาก็ไม่ป้องกันมันก็ท้องอะค่ะเป็นคำถามที่ง่ายๆนะคะ อ่าไปนอนกับใครก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นฝรั่งหรอกค่ะไปนอนกับใครก็ตามนะคะจ้าพี่นันพัฒน์นะคะคุณไม่ป้องกันยังไงก็ท้องนะคะท้องอย่างเดียวไม่พอนะคะก็คือมีความเสี่ยงที่จะติดโรคทางเพศสัมพันธ์มาได้นะคะดังนั้นนะคะเพื่อป้องกันนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องป้องกันนะคะเพื่อลดความเสี่ยงก็ต้องป้องกัน อันนี้เป็นหนึ่งในในในหัวข้อใน ใน topic ในที่พิมพ์เขียนนะนะคะให้เป็นไอเดียในหลายคนนะคะได้รู้ว่าเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะมันมีความเสี่ยง วัน ไหนเมื่อวานนั้นพี่พิมพ์โพสต์ลงไปนะคะทางกลุ่มนะนะคะ อันนี้นะคะสากำลังตรวจนะคะเขาตรวจได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ภายในครึ่งน่าจะส่งให้ editor ได้ภายในสองสามวันนี้นะคะให้เขาแก้ในบทบทนี้นะคะ อ่า พิมพ์จะพูดเรื่องอะไรนะ อ๋อ <coughs> ที่ผู้หญิงไทยนะคะเขามาด้วย วีซ่าคู่หมั้น นะคะมาด้วยวีซ่าคู่หมั้น คือในหลายคนนะเวลาที่ฝรั่งต่างชาติบินไปหาเราที่เมืองไทย เรานะคะเขาก็คือบางครั้งเขาอยากที่จะให้เรา fall in love กับเขาชอบเขาอะไรต่างๆเมืองไทยเป็นเมืองร้อน แน่นอนนะคะอาบน้ำเช้าเย็นนะคะนะคะอาบน้ำเช้าเย็น แล้วทีนี้ก็คือมันหล่อแมน handsome แต่วันหนึ่งที่ ผู้หญิงนะมาใช้ชีวิตกับผู้ชายจริงๆนิสัยจริงๆนะคะนิสัยเบื้องหลังจริงๆของผู้ชายในหลายอย่างที่คุณไม่รู้นะคะในหลายอย่างที่คุณไม่รู้แล้วผู้ชายคนนี้นะไม่ยอมอาบน้ำไม่ชอบแปรงฟัน ทำเขาแล้วเขาเขาแปรงยังไงเขาใช้น้ำยาบ้วนปาก บ้วนบ้วนบ้วนนะคะแล้วก็สปริตทิ้งนะคะแล้วก็เสร็จ คือในหลายคนขี้เกียจแบบนั้นนะ คุณคิดดูนะคะว่าใช้แค่น้ำยาบ้วนปากบ้วนปาก แล้วมันสะสมเป็นวันเป็นเดือนนะคะเป็นปีนะคะคุณคิดดู <laughs> สภาพมันจะประมาณไหนนะคะ แล้วทีนี้ก็คือไม่ไม่นิยมอาบน้ำดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะว่าในหลายคนแบบว่า ตัดสินใจแต่งงานจดทะเบียนสมรสในเดทแรก ที่ไปเจอเนี่ย คุณต้องคิดให้ดีๆ นะคะคิดให้ดีๆ พิมพ์ถึงจะบอกว่าหาโอกาสที่คุณนั้นจะมาดูบ้านเมืองเขาได้ให้มาก่อน ให้ทำวีซ่าให้อะไรมาดูก่อนว่าเขาใช้ชีวิตยังไง เรารู้จักผู้ชายน้อยเท่าไหร่ มันคือความเสี่ยงในการใช้ชีวิตคู่ บางคนอาจจะมองว่า บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเรารักกันชอบกันมากเลยเรามั่นคงกันเราคุยกันมานานเราเชื่อใจกันการคุยมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ และการใช้ชีวิตด้วยกัน ยี่สิบสี่คูณเจ็ด นี่มันเป็นอีกแบบหนึ่งบางครั้งพิมพ์เห็นนะแฟนคลับแหน่หลายคนนะที่เขาเจอผู้ชายครั้งแรกแล้วเขาก็พากันไปจดทะเบียนสมรสชื่นมื่นกัน แต่ว่าเจอกันแค่วันสองวันตกลงที่จะแต่งงานกันหรือว่าอะไรต่าง คือพิมพ์จะบอกนะคะว่าโดยส่วนตัวพิมพ์นะพิมพ์กลัวนะ นะคะพิมพ์กลัว เพราะว่าเราไม่ยังไม่ได้รู้กันมากพอ รู้นิสัยใจคอกันจริงๆ เรารู้จักผู้ชายน้อยมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเลยเนี่ย นะคะ โอกาสมันมัน ไม่รู้นะมันแล้วแต่คุณนะคะบางคนคุณอาจจะโชคดีแต่บางคนคุณอาจจะไม่โชคดี พี่เห็นน้องๆในหลายคนนะนะคะ คุยกับผู้ชายนะคะผู้ชายบินไปจดทะเบียนสมรส ในหลายคนมันก็ work ในหลายคนมันก็ไม่ work ดังนั้นนะก็ก็ก็ต้องพิจารณาดูให้ดีๆนะคะดูให้ดีๆ เพราะสุดท้ายท้ายสุดแล้วคนที่จะรับคือตัวเรานะคะตัวเรา ตอนที่พิมพ์มาจะย้ายมาอเมริกานะ พิมพ์ทำวีซ่านะพิมพ์ยื่นก่อนเลยอะ วีซ่าคูมาเออวีซ่าท่องเที่ยว พิมพ์ต้องเห็นบ้านเมืองเขาก่อนก่อนที่จะตัดสินใจและสามีพิมพ์ก็บอกนะคะว่าผมอยากให้คุณมันดูก่อนว่าคุณอยู่ได้ อยู่ได้จริงๆเรามาใช้ชีวิต อยู่ไหวไหม เพราะหากเราต้องทิ้งครอบครัวทิ้งไหนหลายอย่างเรามานี่มันคือบิ๊กดีลนะคะ มันคือเรื่องใหญ่ ดังนั้นพิมอยากจะให้ไอเดียในผู้หญิงในหลายคนนะว่าหากมีโอกาส ลองยื่นวีซ่าท่องเที่ยวมาดูก่อน ก่อนตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเรา เพราะการเราย้ายชีวิตตัวเองเรามาอยู่กับอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ย ในหลายอย่างการหาแฟนฝรั่งยากในระดับหนึ่งแต่การใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนี่มันยากกว่านั้น ความแตกต่างในหลายอย่างนะคะทางวัฒนธรรมทางความคิดทางในหลายอย่าง ในหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยผู้ชายเขาดีนะคะเขาส่งเสียตั้งแต่ครั้งแรกเรื่องเงินมันอีกเรื่องหนึ่งนะคะมันไม่ใช่เรื่องทั้งหมดในการที่จะมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน เนี่ยพอมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนี่มันมันมีมัน beyond กว่าเรื่องพวกนั้นอีกเยอะแล้วก็เยอะมากๆนะคะ ให้ไอเดียเนี่ยพิมพ์เห็นเขาบอกว่าเฮ้ยมามาเจอกันแค่วันสองวันแล้วพากันไปจดทะเบียนสมรสเลย happy มั่นใจมาก one hundred percent ตุ้ม พิมพ์ฟังแล้วพิมพ์นี่ขนหัวลุกแทน <laughs> พิมพ์ขนหัวลุกแทนนะ <laughs> นะคะพิมพ์ขนหัวลุกแทนเพราะอะไรเพราะว่าไม่รู้อ่ะนะคะฟังแล้วแบบ กลัวแทนนะคะกลัวแทนกลัวการตัดสินใจแทนนะนะคะ จ้าคุณอ่ะ <coughs> เอามาได้นะคะเขาจะได้หิ้วเข้าซังเตเลยนะคะ คุณไปอยู่อเมริกานะคะคุณเอายาเสพติดอะไรมาก็ตามเขาหิ้วเข้าซังเตเลยค่ะเขาไม่พูดมากนะคะ จ้าคุณทันสิรินะคะค่ะคุณจีดีนะคะ ใช่ฟันมันก็จะผุนะคะแค่ฟังก็ขมคอ <laughs> หนูน้อยอยู่อีกห้องนะคะแค่ฟังก็ขมคอพี่มิคุยประมาณสองนาทีนะใครมีคำถามขึ้นมาได้นะขึ้นมาได้นะคะ พิมพ์ฟังแล้วแบบเออนะนะคะแต่แต่ก็แล้วแต่นะคะแต่แต่สำหรับพิมพ์นะพิมพ์จะบอกนะ เหมือนกับ เขาบอกว่าเขาคุยแล้วผู้ชายส่งเสียเงินมาให้ พิมพ์เห็นเคสหนึ่งนะพิมพ์ฟังแล้ว อืม ด้วยส่วนตัวนะไม่ happy นะผู้หญิงในหลายคนอาจจะมองนะเขาบอกว่าคุยแป๊บหนึ่งแล้วผู้ชายก็โอนเงินมาให้เลย โอนมาให้ฉับจ่ายใช้สอยหลังจากนั้นผู้ชายก็บินมาจดทะเบียนสมรสเตรียมยื่นวีซ่า ทุกการตัดสินใจผู้ชายเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะทำวีซ่าอะไรจะทำอะไรอะไรต่างๆคือผู้หญิงไม่รู้อะไรเลย คือคุณจำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า บางครั้งนะ นี่คือ red flag ตั้งแต่อันแรก ใน relationship นะนะคะ ใน relationship หากกรณีเราไม่มีเสียงตั้งแต่วีซ่านะ คุณมองเห็นความยากในการใช้ชีวิตคู่ได้เลย นะคะ คือพิมพ์ฟังแล้วพิมพ์สะดุ้งนะนะคะเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายเขาจะ control เราหรือว่าอะไรต่างๆแต่โดยส่วนตัวนะพิมพ์จะว่า <laughs> มันจะไม่ happy ตั้งแต่วีซ่าตั้งแต่อะไรที่เราไม่สามารถไม่มีแม้แต่เสียงที่จะตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรนะ คุณมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนั่นคือนรกแตก เพราะผู้ชายจะไม่ฟังคุณแล้วคุณจะรู้สึกเลยล่ะ ดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะว่าทุกความสัมพันธ์นะไม่ว่าจะฝรั่งหรือว่าคนไทย เงินมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อย่าให้มีเงินมันมี power กับเรา หมายความว่าเขาให้เงินเรามาแล้วเราต้องหุบปาก นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะมันต้องปรับจูนกันอยู่แล้ว เราต้องรับฟังกันและกัน ตอนที่พิมพ์ยื่นวีซ่านะ สามีก็ไม่มั่นใจนะว่าภาษาอังกฤษ เพราะว่าจากภาษาอังกฤษตอนนั้นมันไม่ได้ดีมากนะนะคะ แต่เขาก็ให้เขาก็ให้ความให้แบบว่า เชื่อใจเราว่าเรานั้นจะสามารถนำพา เราเข้าวีซ่าเข้ามาได้ แม่สามี offer ที่จะจ้างทนายให้ แต่เราก็บอกว่าเออเราเราทำได้นะ เราพยายามช่วยกัน สามีก็ให้สิทธิ์นะนะคะนะคะสามีก็ให้สิทธิ์ ดังนั้นนะทำอะไรนะคะ เราจะต้องรู้นะคะเราต้องรู้เราต้อง control ได้นะคะ ใช่ค่ะพี่ปาย ถือสองสัญชาติค่ะน้องแบมนะคะ ใช่ค่ะคุณออนนะคะหนูน้อยไปดูด้วยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ไปก่อนวันนี้จะพาหนูน้อยไปไปดูฮาโลวีนนะคะ ที่นี่นะคะเขาจัดฮาโลวีนกันเยอะมากนะคะ ก็จะพาเขาไป ไปดูที่สวนน้ำนะคะ ที่สวนน้ำเขามีจัดฮาโลวีนเขาก็ใส่ชุดนอนฮาโลวีน <laughs> นะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนพรุ่งนี้มาไลฟ์เจอกันอีกนะคะ เจอกันอีก คอนเทนต์วันนี้อาจจะสะดุ้งกันหน่อยนะ แต่คือเรื่องจริงนะคะแต่คือเรื่องจริง วันนี้ก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนพรุ่งนี้น่าจะมาประมาณเก้าโมงหรือว่าเก้าโมงครึ่งนะคะวันนี้ตื่นสายหน่อยนะคะ คืนก่อนหนูน้อยเขาตื่นมาตอนตีสามครึ่งแล้วไม่ยอมนอน แม่ก็เลยสงอกสงแงกมากนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้มาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ ประมาณสามทุ่มหรือสามทุ่มครึ่งนะคะจ้าคุณอ่อนนะคะนอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ